จับไว้จับไว้ เมื่อยขาเมื่อยขา
บอลต้องขาตี
บอลลูกเล็กก็คาอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวมันดีนะ
นี่มาบอลนี่มานี่มานี่แล้วนี่ นี่ มาของเบ้งนี่บอลนี่มานี่นี่แล้ว นี่มา
นี่มันกี่เดือนนะ10เหรอ
11 เดือนแล้วจะวันที่20ได้11
เดิน
เดือน
ลุกขึ้นหยิบบอลขึ้นเอาละหนึ่ง สองเร็วสามสี่ ห้า
แทนอย่าไปโดนน้อง
แทนหนูห่างน้องหน่อยสิคะน้องมันจะหัดเดิน ปล่อยปล่อยปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันหนูปล่อยน้องสิ
โอ้โหแทน
เราก็ มันเดินได้สี่ก้าวห้าก้าวแล้ว
ว้าวแดดร้อนอุ้ม
นี่มันเดินได้เนี่ย
ไม่ค่อยเห็นเลย
ร้อนแสงพี่จะไปตรงนู้น
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
<laughs> บอลอันนี้มันนิ่มผักมันกระเด็นหมดเลย
ปล่อยมันเองปล่อยมันไป ปล่อยมันกิ้งไป ลุกขึ้นยืนเนี่ยลุกขึ้นยืน
<laughs> เกาะไม่ได้ นี่ยืนสิ
หนูถอยน้องสิหนูห่างน้องหน่อยที่แผ่นต้อนเดี๋ยวก็ล้มทับน้อง ลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืน
ซัดส่งบอลให้มันดิเอาบอลได้ให้แบ่งเออ แต่บอลลูกเล็กลูกใหญ่มันยืนไม่ได้
ลุกขึ้นยืนมาหมุนมา ปล่อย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 
ลูกหาย
เดี๋ยวมันปวดขาเลยเดี๋ยวมันจะเมื่อยขา เดี๋ยวมันจะเมื่อย
มันไปไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยว
แข็งแรงมาก
Action
เอาบอลลูกเล็กให้มันดีกว่า
เอาบอลลูกเล็กด้วยกับลูกใหญ่มันก่อครับผมเลยมาดิ
โอ้อันนี้ของ
เราบอลลูกเล็กให้น้องอ่ะ
ลูก
นี่ ผม